รอครับคะไม่กี้ทำอะไรครับมารอค่ะรอ,ไ,อะไม่แต่เมื่อกี้อันนี้รถใครอ่ะรู้ไหมอะ่ะ Just I can see clearly where you're gone uh, mm -hmm. I'm blinded by the light No, I can't sleep clear. เราจับคนขโมยรถปะเดี๋ยวคนแคสที่ตู้เงี้ยชอบขโมยกันจังเลย รอครับคะเมื่อกี้ทำอะไรครับมารอค่ะรอไม่แต่เมื่อกี้อันนี้รถใครอ่ะรู้ไหมไม่รู้อ่ะหารถหรอค่ะแต่รอคุณฟ้ามารับค่ะหารถหรอเมื่อกี้หารถหารถใครคะเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นยืนข้างรถทำท่าจะเปิดรถอันนี้รถใครอ่ะรู้ไหม ดูเหมือนกันนะว่ารถใครเอาไปป้าเอาไปปะ้าไม่ดีมัง้งน่าจะล็อกแหละใช่เหรอล็อกเอ่ะรถคุณไม่ใช่หรืองไงโอ้โหไม่เหรอเมื่อกี้คุณจะขึ้นรถผมนะไม่ได้ขึ้นแค่มาดูแหม่แหม่แม่แหม,ม,ม,ม่ไม่ขึ้นจะเมื่อกี้ไม่ล็อกแล้วก็ไม่ได้ขึ้คอมวยซะหน่อย ใช่เหรอใช่แล้วมันล็อกไงมันเลยขโมยไม่ได้ไม่ได้กดเปิดเลยนะแค่มายืนดูว่ารถใช่ใช่หรือแบบเมื่อกี้แบบยึกยักยึกยักอยู่นะข้างประตูเปล่าให้พูดอีกทีหนึ่งจริงๆให้พูดอีกทีหนึ่งเอาจริงๆเมื่อกี้จะเปิดไม่เมื่อกี้จะเปิดเมื่อกี้จะเปิดรถเมื่อกี้จะเปิดรถใช่ไหมไม่ได้เปิดด้วยแค่จะดูว่ามีคนอยู่ในรถหรือเปล่าใช่เปล่า เด็กดื้อต้องโดนอะไร หลังเข้าอะไรไม่ไมีพี่ลงนำอะไรอ่ะพี่ใหญ่เรามึงจูนหายปะของผมหรอไม่หายนะพี่ไหนลองขับหน่อยดิหรือเปล่าไม่รูนะ้แต่เมื่อกี้ลองขับไม่หายตอนที่แบบอนที่ไม่แตะพี่ลงเดี๋ยเจ้ากูแน้ผ่อนยืยมร้อนนะพี่เออไอพี่โลไปไปดู แซมไม่หายวะไม่ไงหายป่ะพี่ไม่หายมึงจะไปทำอะไรอ่ะจุกปูนเหรอไม่มีแต่คนทำงานไหมไม่มีให้ยืมลงยืมรถเลยวะให้ไห้จุกปูนกันจุกปูนเหรอใครจุกจงให้เขานะใครอ่ะใครอ่ะวันนี้เจออันนี้พี่เขาพี่หลงอันนี้นาบีครับพี่หลง ชื่ออะไรนะนาบีนาบีอ๋อใส่รองเท้าเหมือนกันด้วยรองเท้าขี้ไม่ให้<อ>หลามจะหลามน้มยอยจะหลามน้อยจะไปกัดคอไดอ้แต่ทีที่ยี่สิบพี่อะ่ะพี่จะใช้ทีทียี่สิบผมไมาล่าพี่ชายไม่ใช้ใช้เลยมันมีคนใช้ทียี่สิบพี่อะ่ะกูหเห็นพวกมึงขย,ยันกูก็ดีใจครับพี่ผมก็ผมก็ดีใจเหมือนกันครับ เธอจบคุญให้เขาหน่อยด้มั้ค่าจ้างค่าจ้างคือจุดหนึ่งทีแล้วกันโอ้อ้าวจูนมาแล้วว่ะ คือระบบจูนันไม่ได้หายหรอกครับแต่แค่ระบบมันบลัคฮะที่เต็นบอกเฉิดฉา,ายดียางานนี้งนล้าน ไล่ยเพื่อนไปไหนวะรถหายอะไรนะ just do what's best for me don't listen to my enemies they're just full of jealousy Duh, this legacy you gon see what's left of me you gon see success in me you ain't seen the rest i of just want to be the best at what i know